เขาก็มีการถกเถียงกันมาตั้งเกือบทั้งวันแล้วนะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยทางตำรวจเขาก็เลยต้องออกมาชี้แจงนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปฟังคำชี้แจงของตำรวจนะฮะไปดูต้นเรื่องก่อนนะครับ โดยมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพลงไปในกลุ่มหนึ่งนะฮะ นี่แจ้งข่าวที่นี่ปากช่อง โดยบอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยนะหนุ่มคนนี้เนี่ยบอกว่าไปซื้อเบียร์ภายในร้านสะดวกซื้อนะฮะแล้วก็ หลังจากซื้อเบียร์เสร็จปุ๊บก็มานั่งดื่มหลังรถกระบะกับน้องที่ทำงานก็อยู่แถวๆหน้าร้านสะดวกซื้อนั่นแหละนะครับ ต่อมาตำรวจได้มาจับกุมและได้แจ้งข้อหาบอกว่าเนี่ยดื่มสุราในที่สาธารณะนะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยโดนจับเสียค่าปรับ 1,000 บาทนะฮะมีใบสั่งด้วยนะเมื่อสักครู่ที่เห็นนี่นะ เจ้าตัวเขาบอกว่าผมก็งงนะว่าไอ้จุดที่ผมนั่งดื่มเบียร์อยู่กับรุ่นน้องเนี่ย มันไม่ใช่สถานที่ราชการในวัดหรือในโรงเรียนทำไมถึงถูกจับ ขอให้ผู้รู้ช่วยตอบให้หน่อยเพราะโดนจับไปแล้ว โดนปรับไปแล้วเนี่ยนะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปพูดคุยกับนายจิระเดชาเอี่ยมรอดอายุ 44 นะครับ บอกนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายต้นไม้เนี่ยนะ ตอนแรกตัวเองกับน้องที่ทำงานเนี่ยนะไปซื้อเบียร์ แล้วก็เนี่ย ที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแถวโรงทอกระสอบอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยระหว่างที่ซื้อมาจำนวน3ขวดก็ดื่มไปได้1แก้วก็มีรถตำรวจขับมาจอดและมีตำรวจเดินลงมาจากรถ 3-4 นายโอ้โหมากันหลายนายและได้จับผมข้อหาดื่มสุราในที่สาธารณะอันนี้ถ้าเกิดดูตาม
อืม
ใบ เสร็จรับเงินค่าปรับเขียนว่านะดื่มสุราในที่สาธารณะนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยผมงงว่าทำไมถึงโดนทั้งที่นั่งดื่มอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อจึงขอร้องตำรวจว่าแค่ตักเตือนก่อนได้ไหมเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันดื่มไม่ได้เนี่ยนะตำรวจก็ไม่ยอมบอกว่าเนี่ยคุณเนี่ยกระทำความผิดสำเร็จเกิดขึ้นแล้วจึงคุมตัวไปโรงพัก และให้ไปเสียค่าปรับนะฮะ ทั้งนี้เนี่ยนะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาแต่อย่างใดนะ นะครับ เดี๋ยวลองฟังคุณ จิระเดชาเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มีรถตำรวจเป็นรถตู้ขนาดใหญ่นะครับขับมาจอด ที่ท้ายรถที่ผมนั่งนะครับก็คือพุ่งมาจอดแล้วตำรวจก็ลงมา พุบพับพุบพับแล้วผมก็ไม่ทันตั้งตัวอะไรผมก็เลยถามว่า มีเหตุการณ์อะไรไหมครับพี่อะไรเงี้ยเขาก็แจ้งข้อหาผมเลยครับบอกว่า มันผิดกฎหมายนะครับน้องที่ว่ามานั่งกินเบียร์ในที่สาธารณะอะไรเงี้ยผมขอร้องตำรวจว่า พี่ ผมก็แค่นั่งกินเบียร์หน้าเซเว่นอย่างเงี้ย มันสามารถว่ากล่าวตักเตือนหรือว่าอนุโลมให้ผมได้ไหม หรือว่าเตือนผมก่อนผมไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยในตำรวจเขาก็ยืนยันว่า มันต้องไปปรับเพราะว่าความผิดมันได้เกิดขึ้นแล้ว
นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้นะครับก็มีหลายคนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดความเห็นนะบอกว่าเนี่ย มันก็ดูแล้วก็น่าจะมีการตักเตือนกันได้นะเรื่องพวกนี้นะครับหรือบางคนก็บอกว่า อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย มันจะถือว่าเป็นการดื่มเบียร์ในที่สาธารณะหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เนี่ยนะเพราะว่ามันก็มี
อืม
อะไรกรณีเขาเรียกว่าเนี่ย บางที เวลาที่เราไปนั่งดื่มเบียร์ตามร้านมันก็มีพื้นที่หน้าร้านใช่ไหมที่เขาตั้งโต๊ะมันก็นั่งดื่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาอาจจะไปดื่ม
อืม
อยู่ในบนรถเนี่ยนะ ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้ตำรวจชี้แจงไงฮะพันตำรวจเอกวีรพลระเบียบโพผู้กำกับสภ.ปากช่อง จากบอกว่าจากการสอบถามตำรวจที่ไปจับ บอกว่าวันเกิดเหตุได้รับแจ้งว่ามีผู้ดื่มสุราบนรถ อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อดังกล่าว จึงได้ไปควบคุมตัวมาเสียค่าปรับที่สภ.ปากช่องในข้อหาฟังดีๆนะตำรวจบอกว่าเนี่ยข้อหาก็คือดื่มสุราบนรถในที่สาธารณะ แต่เจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับเขียนข้อหาตกหล่น จากคำว่าดื่มสุราบนรถในที่สาธารณะ มันตกคำว่าบนรถ มันก็เลยกลายเป็นดื่มสุราในที่สาธารณะ นี่นะฮะ เขียนข้อหาตกหล่นก็เลยเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา
ค่ะ
อ๋อนะครับ
อืม
ดื่มสุราบนรถในที่สาธารณะ
อืม
ผิด
บนรถ
แต่ถ้าลงจากรถมาดื่มยืนดื่มหน้าเซเว่น
เหรอ
ถือว่าผิดไหม
ไม่รู้ไงต้องถามพี่ไง
<laughs> มันถือเป็นที่สาธารณะไหมหน้าเซเว่นเนี่ย
อ๋อ
ก็ไม่รู้ แต่ก็นะ
เหนื่อยใจเหนื่อยใจ
ฮะ ทำไมฮะ
เออ นะ
เหนื่อยแทนใคร
เหนื่อยแทน
เหนื่อยแทนใคร
แทนตำรวจหรือแทนคนดื่ม
เหนื่อยแทนชาวบ้าน
เหรอ
เออทำงานแบบเนี้ย
เขาก็ทำตามหน้าที่ป่ะ
ถ้าจะเอาผิดเนี่ย
ปฏิบัติตามหน้าที่
อื
เหรอ
ม
อ่ะนี่นะฮะ